คุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะมีกองทุนที่เป็นลักษณะของการลงทุนในหุ้นต่างประเทศเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการไปลงทุนในกองทุนหุ้นต่างประเทศ หรือว่าเป็นรูปแบบของ Trigger Fund ค่ะทั้งสองรูปแบบนี้จะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะและแนวโน้มของตลาดในอนาคตในระยะเวลาหนึ่งปีข้างหน้านั้นการปรับตัวเพิ่มขึ้นของดัชนีตลาดหุ้นไม่ว่าจะเป็นสหรัฐยุโรปหรือว่าจีนนั้นจะเป็นทิศทางอย่างไรค่ะไปพูดคุยกันนะคะจากทางด้านของคุณจงรัตน์รัตนเพียรค่ะประธานกรรมการบริหารจากบลจ.กสิกรไทยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้เนี่ยนะคะถ้าหากว่ามองถึงความสดใสของหุ้นต่างประเทศเนี่ยมันเริ่มมีความสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้บรรดากองทุนต่างๆเขาเริ่มออกมาเป็นรูปแบบของไปลงทุนมากขึ้น
ครับ ครับ ครับ
มีทั้งแบบธรรมดาแล้วก็แบบ Trigger Fund จริงๆแล้วมันแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วถ้าอันแรกจริงๆมีสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือภูมิภาคที่เราจะไปนั้นภูมิภาคถ้าเราคัดเลือกอย่างเช่นทางทางที่เรามองเนี่ยก็คือว่าอย่างเช่นประเทศพัฒนาแล้วตอนนี้อย่างเช่นอเมริกายุโรปเนี่ยครับเป็นประเทศที่เข้าสู่วิกฤตและตอนนี้อยู่ในช่วงฟื้นตัว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
หลังจากเขาซ่อมแซมมาเยอะนะครับประเทศคราวนี้อันนี้เป็นอันแรกที่เราต้องดูว่าสิ่งที่เราจะไปเนี่ยเราเชื่อมั่นว่าภูมิภาคนั้นจะดีจริง
อืม ค่ะ
แต่อันที่สองถ้ามาดูย่อยว่าในเชิง
ค่ะ
feature ของกองทุนว่าลงทุนปกติหรือเป็น trigger fund ดี สิ่งที่แตกต่างกันชัดเจนก็คือว่าถ้าเราคุ้นเคยกันกองทุนปกติเนี่ยก็คือเราจะไปลงทุนก็คือถือไประยะยาวนะครับโดยหลักเนี่ยจะเป็นการถือระยะยาวเช่นอย่างน้อย
ค่ะ อืม
สองถึงสาม ปีขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
นั้นเนี่ยข้อดีของมันก็คือว่าเมื่อตลาดหุ้นที่เราเลือกแล้วเนี่ยมันถูกทางถูกต้องเนี่ยเวลามันขึ้นมันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตามการจัดการพอร์ตการลงทุนของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่
ค่ะ
limit upside นะครับแปลว่ามันขึ้นมันก็จะขึ้นขึ้นไปนะครับถ้าเป็นนักลงทุนในหุ้นก็จะรู้สึกว่าคำที่นิยมใช้ก็คือ
ค่ะ
let the profit run ก็แปลว่าขึ้นก็อย่าไปแบบรีบขายทำกำไรหลายๆคนจะรีบขายทำกำไรนะครับอันนี้เป็นข้อดีของมันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนข้อเสีย
อืม
ซึ่งเป็นข้อดีของ trigger คือว่า
ค่ะ
trigger เนี่ยมันจะกำหนดว่าเช่น แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
นี่มันขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเป็นข้อเสียของอีกด้านหนึ่งก็แปลว่าเวลาถ้ามันขึ้นไป
ค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะถูกขายออกไปก่อนทั้งที่เรามองว่ามันดีแต่มันจะขายอัตโนมัติออกไป
ค่ะ อืม
แต่ข้อดีของมันก็มีก็แปลว่าเวลาที่เราถือลงทุนแบบแรกเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดมันขึ้นไปเยอะๆบางคนอาจจะลืมไม่มีเวลามาดู
ค่ะ
ข้อดีของ trigger คือว่าเราพอใจแล้วเราเลือกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บมันก็จะขายไปเลย
ค่ะ
มันก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันแต่มันจะเป็น
อา
short term มากกว่า
ค่ะจริงๆแล้วถ้าหากว่าเราไปมองรูปแบบของการลงทุนช่วงนี้เนี่ยนะคะจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นกองทุนทั่วไปเราก็อาจจะกำหนดจังหวะเข้าลงทุนแล้วพอได้รับอัตราผลตอบแทนที่พอใจก็ถอนออกมาได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าหากว่าเป็น
ครับ ใช่ ครับครับ
trigger เนี่ยแล้วโอกาสที่ตลาดหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นไปอาจจะไม่ได้ตามเป้าในระยะเวลาที่เขากำหนดไว้อันนี้ถือว่าเป็นความเสี่ยงด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ เป็นความเสี่ยงครับ
ค่ะแล้วค่ะ
ครับแต่จริงๆอันนี้ถ้าเปรียบเทียบกับกองทุนประเภทนั้นก็คล้ายๆกัน
อืม
คือถ้ามันขึ้นไม่ถึงไอ้ประเภทแรกก็ขึ้นไม่ถึงเหมือนกันถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะอื แต่ว่ามันก็สามารถที่จะใช้ระยะเวลามาเป็นตัวช่วยได้
ครับ ใช่
ค่ะ และถ้าหากว่าเป็นการเปรียบเทียบล่ะคะสำหรับนักลงทุนที่อาจจะรับความเสี่ยงได้ประมาณไหนถึงจะลงทุนในกองทุนหุ้นทั่วไป หรือว่าอีกแบบหนึ่งอาจจะลงทุนใน Trigger Fund ได้นะคะ
ผมคิดว่าแตกต่างชัดเจนก็คือว่ากองทุนแบบประเภทแรกเนี่ยเป็นกองทุนที่เป็นระยะยาว
ค่ะ ค่ะ
นั้นเนี่ยคนที่มีเงินเย็นทิ้งไว้ได้และดูสัดส่วนการลงทุนที่เหมาะสมแล้วเนี่ยผมคิดว่าอยากให้เป็นประเภทแรก
ค่ะ
นะครับก็แปลว่ามันขึ้นไปเนี่ยมันอาจจะมีหลักทรัพย์หลากหลายประเภทอันหุ้นต่างประเทศก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นการลงทุนระยะยาว
ค่ะ ค่ะ
แต่คนที่ไม่มีเวลาและอยากโฟกัสอยากจะลองเข้ามาลองดูว่าหุ้นต่างประเทศมันเป็นยังไง
อืม
หรือเคยชินกับการฝากเงินหรือลงทุน fixed income มาตลอด
ค่ะ
ก็อยากจะลองดูก็อ่ะลองดูจัดเงินบางส่วนแต่ว่าต้องยอมรับว่า
อืม
Trigger Fund เป็นการลงทุนระยะสั้น
ค่ะ
ขึ้นปุ๊บขายออกเลยนะครับ
อืม ค่ะ ถ้าหากว่ามองในลักษณะแบบนี้การลงทุนหุ้นต่างประเทศ ในกองทุนเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของต่างประเทศกับในไทยเนี่ยมันแตกต่างกันไหมคะ ปัจจัยที่เราจะต้องใช้ในการพิจารณานะคะ
โดยลักษณะของประเภทกองทุนก็เป็นข้อดีข้อเสียที่ผมเรียนแต่ว่าการมองก็คือมองตลาดมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
ต่างประเทศกับไทยว่าอันไหนสดใสกว่าซึ่งทางเรามองว่าในช่วงนี้ที่เรียนนะครับอเมริกายุโรปน่าจะสดใสกว่ามองไป
ค่ะ
สองถึงสาม ปีข้างหน้า
ค่ะ
ครับ
เราประเมินไว้ไหมคะว่าดัชนีตลาดหุ้นในส่วนของสหรัฐยุโรปหรือว่าจีนเนี่ยในระยะเวลา
ครับ
หนึ่ง ปีข้างหน้ากรอบ หนึ่ง ปี โอกาสในการปรับเพิ่มขึ้นมันมีมากน้อยแค่ไหนนะคะ
เอ่ออย่างอเมริกามันขึ้นมาเยอะแล้วปีที่แล้วนะครับแต่ว่าเขาผมยังมองว่ามันน่าจะขึ้นต่อไปได้นะครับแต่มองจากจากนี้ไปถ้ามองแค่หนึ่งปีเนี่ยมันอาจจะแบบผมว่ามันก็
ค่ะ สั้นไป
สั้นผมอยากให้มอง สองถึงสาม ปีผมเชื่อว่า
ค่ะ
สองถึงสาม ปีเนี่ยเป็นอะไรถ้าทิ้งเงินไปแล้วอยู่ในหุ้นต่างประเทศจะดีกว่าหุ้นไทย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถ้ามองในลักษณะแบบนี้ในส่วนของกสิกรไทยเองล่ะคะ มีกองทุนไหนบ้างที่กระจายการลงทุนไปยังต่างประเทศนะคะ
ครับคือตอนนี้สำหรับคนที่เริ่ม
ค่ะ
แล้วก็อยากจะลองลงทุนในพวกตราสารทุนต่างประเทศเนี่ยเราก็มีกองที่แนะนำก็คือกอง เค จี เอ
ค่ะ
จี เอ G ก็คือ global ก็คือทั่วโลก allocation ก็คือการกระจายการลงทุนก็กอง
ค่ะ
เค จี เอ global allocation ก็จะลงทุนในหุ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็ตราสารหนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็การลงทุนทั้งหุ้นตราสารหนี้ไปทั่วโลกหมดเลย
ค่ะ
ซึ่งข้อดีคือมันค่อนข้างมีเสถียรภาพ
ค่ะ
มันขึ้นลงแต่ว่าไม่ขึ้นลงมากเท่ากับหุ้นล้วนๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็มีทั้งกองทุนปกติแล้วก็กองทุนที่เป็น อาร์ เอ็ม เอฟ ด้วยนะครับอย่างเช่น
ค่ะ
อาร์ เอ็ม เอฟ ที่ผมเรียนก็คือว่าถ้าเป็นระยะยาวเนี่ยตามชื่อ อาร์ เอ็ม เอฟ มันยาวอยู่แล้วและลงทุนกับ
ค่ะ
จี เอ ซึ่งเป็นกระจายกองทุนทั่วโลกระยะยาวผมว่ามันก็จะเหมาะมากนะครับหรือถ้าเป็นภูมิภาคก็จะเป็น
ค่ะ อืม
ยู เอส เอ
ค่ะ
K NASDAQ K Europe K Asia
ค่ะ ค่ะ
K China มีค่อนข้างครบ
ค่ะ
ครับ
พอพูดถึง K ยุโรปนะคะ หรือว่า K China เอง เราประเมินไว้ไหมคะว่าในส่วนของยุโรปเองเนี่ย โอกาสในการปรับเพิ่มขึ้นตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณไหนแล้วปรับเพิ่มขึ้น
ยังยังมองระยะเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
สองถึงสาม ปีเนี่ยผมว่าน่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีนะครับ
อืม ค่ะ แล้วถ้ามองจีนล่ะคะ ตอนนี้เศรษฐกิจเขาเริ่มชะลอลงไปด้วยเหมือนกัน
จะชะลออย่างมีเสถียรภาพอะครับ คือตอนแรกตอนที่ผ่านมาอาจจะโตแบบโหสอง
ค่ะ
digit มาเยอะ ตอนนี้เขาเน้นเสถียรภาพ
ค่ะ
แล้วก็ปัญหาต่างๆที่มันอาจจะมีสะสมไว้เนี่ย
ค่ะ
ก็ผมคิดว่าเขาจะช่วยค่อยๆแก้ไขปัญหาไปแทนที่จะปล่อยให้มันโตพรวดพราดแล้วถึงเวลามันล่มเลย
อืม ค่ะ
ตอนนี้ผมคิดว่าเขาพยายามแตะเบรก
ค่ะ
แต่มันก็ยังโต เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
คือการโตลดลงเนี่ยมันลดจาก สิบเปอร์เซ็นต์ มาเป็น เจ็ดจุดห้า ซึ่งมันไม่ได้ไม่ได้แย่
แสดงว่าไม่น่ากังวลสักเท่าไหร่
ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่า นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะ สามารถที่จะใช้เป็นทางเลือกในการตัดสินใจแล้วก็ข้อมูลเหล่านี้นะคะ ประกอบการตัดสินใจอย่างถูกต้องแล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับ ยินดีครับ